ละครั้งหนึ่งในหมู่บ้านน้อยแห่งหนึ่งในแดนอีสาน มีชาวนาคนหนึ่งชื่อตาแสง เป็นคนขยัน ซื่อสัตย์และใจบุญ ถึงแม้ตาแสงจะบ่รวยทรัพย์สมบัติ แต่เขาก็มีที่นาน้อยๆ ที่ปลูกข้าวได้งามทุกปี ด้วยความหมั่นเพียรและความรู้จากปู่ย่าตายายที่สอนวิธีปลูกข้าวแบบโบราณ ตาแสงจึงมีข้าวเต็มยุ้งทุกฤดูเก็บเกี่ยว วันหนึ่ง มีเศรษฐีจากเมืองหลวงชื่อเจ้าเงิน เดินทางมาหมู่บ้านนี้ เจ้าเงินผู้นี้รวยล้นฟ้า มีทองคำเต็มโกดัง แต่ใจคอโลภและตระหนี่ เขาได้ยินกิตติศัพท์ของตาแสงว่าปลูกข้าวได้ผลดี จึงอยากลองท้าทายตาแสง เพื่อให้รู้ว่าเงินทองสำคัญกว่าความขยัน เจ้าเงินมาหาตาแสงที่กระท่อมน้อยแล้วว่า ตาแสงเอ้ย ข้าสิให้เงินเจ้าเป็นกองโต ถ้าเจ้าสามารถปลูกข้าวในที่นาแห้งแล้งของข้าให้งามได้ในสามเดือน ข้าสิให้รางวัลเจ้าเป็นทองคำ แต่ถ้าเจ้าแพ้ เจ้าต้องให้ที่นาของเจ้ามาข้า ตาแสงยิ้มแล้วตอบ ข้าบ่เคยกลัวความท้าทาย แต่ข้าขอเพิ่มเงื่อนไข ถ้าข้าชนะ เจ้าต้องแบ่งทองคำให้คนในหมู่บ้านทุกคนด้วย เจ้าเงินหัวเราะเยาะ คิดว่าตาแสงคงทำบ่ได้ เพราะที่นาของเขานั้นแห้งถาก ดินแข็งเหมือนหิน แต่ก็ยอมรับเงื่อนไข เพราะมั่นใจว่าตัวเองต้องชนะ ตาแสงเริ่มลงมือทำงาน เขาใช้ความรู้โบราณที่เรียนมาจากปู่ย่า ผสมผสานกับความเฉลียวฉลาด เขาขุดคลองเล็กๆ นำน้ำจากลำห้วยไกลๆ มาหล่อเลี้ยงที่นาแห้งแล้ง ใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติที่ทำจากใบไม้และมูลสัตว์ และเลือกเมล็ดข้าวพันธุ์ดีที่ทนแล้งได้ เขาทำงานทั้งวันทั้งคืน ร้องเพลงกล่อมข้าวตามประเพณีอีสาน เพื่อให้ข้าวเจริญงอกงาม สามเดือนผ่านไป ที่นาแห้งแล้งของเจ้าเงินกลายเป็นสีเขียวขจี ต้นข้าวออกรวงทองอาราม เจ้าเงินตะลึงจนพูดบ่ได้ เขาคิดว่าต้องมีมนต์วิเศษแน่ แต่ตาแสงบอกว่าบ่มีมนต์ใดๆ มีแต่ความขยัน ความรู้ และใจที่รักผืนดิน เจ้าเงินต้องยอมรับว่าแพ้ เขาแบ่งทองคำให้ชาวบ้านตามสัญญา และตัดสินใจอยู่ที่หมู่บ้านนี้ต่อไป เพื่อเรียนรู้วิถีชาวนาจากตาแสง ชาวบ้านทุกคนได้ทองคำไปใช้ชีวิตให้ดีขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญกว่า คือทุกคนได้เห็นว่า ความขยันและความรู้สำคัญกว่าทรัพย์สมบัติใดๆ ตาแสงชนะการท้าทายของเจ้าเงิน และทำให้ที่นาแห้งแล้งกลายเป็นทุ่งข้าวเขียวขจี ชื่อเสียงของตาแสงก็ดังกระฉ่อนไปทั่วแดนอีสาน ชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียง พากันมาเยี่ยมเยือน เพื่อขอคำแนะนำวิธีปลูกข้าวให้งาม ส่วนเจ้าเงินที่เคยโลภและตระหนี่ก็เริ่มเปลี่ยนใจ เขาตัดสินใจอยู่ที่หมู่บ้านนี้ต่อ เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนา และกลายเป็นคนที่ใจกว้างขึ้นทุกวัน วันหนึ่ง มีข่าวร้ายลอยมาถึงหมู่บ้าน ว่าลำห้วยใหญ่ที่ทุกคนพึ่งพาน้ำในการทำนากำลังจะแห้งขอด เพราะมีพ่อค้าคนหนึ่งชื่อพ่อค้าทองแดง จากเมืองไกล วางแผนสร้างเขื่อนกั้นน้ำเพื่อผันน้ำไปใช้ในเหมืองทองของเขา ชาวบ้านพากันตื่นตระหนก เพราะถ้าลำห้วยแห้ง ทุ่งนาจะกลายเป็นผืนดินแห้งแล้ง และทุกคนจะอดอยาก ตาแสงนั่งครุ่นคิดอยู่หน้าบ้านน้อยของเขา ชาวบ้านมาขอคำปรึกษา เขายิ้มแล้วว่า น้ำคือชีวิตของชาวนา เราต้องหาทางรักษาสายน้ำไว้ บ่ใช่เพื่อเรา แต่เพื่อลูกหลานในอนาคต เจ้าเงินที่ได้ยินก็รู้สึกอยากช่วย เขาเสนอว่า ข้ามีทองคำมากมาย ข้าจะไปซื้อน้ำจากพ่อค้าทองแดงมาให้ แต่ตาแสงส่ายหน้า ทองคำอาจซื้อน้ำได้ครั้งหนึ่ง แต่บ่ซื้อใจคนได้ตลอดไป เราต้องหาทางที่ยั่งยืนกว่านี้ ตาแสงชวนเจ้าเงินและชาวบ้านทั้งหมู่บ้านรวมพลังกัน พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปพบพ่อค้าทองแดงที่เมืองใหญ่ เพื่อเจรจา ตาแสงเตรียมตัวด้วยการรวบรวมความรู้โบราณเกี่ยวกับการจัดการน้ำจากปู่ย่า และพกเมล็ดข้าวพันธุ์ดีไปด้วย เจ้าเงินถึงแม้จะยังติดนิสัยใช้เงินแก้ปัญหา แต่ก็ยอมตามแผนของตาแสง เมื่อถึงเมืองใหญ่ พ่อค้าทองแดงหัวเราะเยาะเมื่อเห็นชาวบ้านแต่งตัวเรียบง่าย มาขอร้องให้ยกเลิกเขื่อน เขาว่า น้ำในลำห้วยนั้นเป็นของข้า ข้าจะใช้ทำกำไร ข้าวของของพวกเจ้ามีค่าเท่าใดเล่า ตาแสงตอบอย่างใจเย็น น้ำบ่ได้เป็นของผู้ใด มันเป็นของโลกของทุกชีวิต ข้าขอเสนอทางออก ถ้าเจ้าปล่อยน้ำให้ไหลตามธรรมชาติ ข้าจะสอนเจ้าและคนงานของเจ้าปลูกข้าวให้ได้ผลดี เหมือนที่หมู่บ้านของข้า แล้วเราจะแบ่งผลผลิตให้เจ้า โดยบ่ต้องเสียทองคำสักบาท พ่อค้าทองแดงขบคิด เขาเห็นเมล็ดข้าวพันธุ์ดีของตาแสง และได้ยินชื่อเสียงของทุ่งนาอันเขียวขจี จึงตกลงลองดู ตาแสงและชาวบ้านช่วยกันสอนคนงานของพ่อค้าทองแดง ให้รู้จักวิธีปลูกข้าวแบบยั่งยืน ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ และขุดคลองเล็กๆ เพื่อกระจายน้ำอย่างทั่วถึง เจ้าเงินเองก็ลงมือช่วยถึงแม้จะเหนื่อยและเปื้อนโคลนเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่เขาก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำเพื่อผู้อื่น หลายเดือนผ่านไป ทุ่งนาของพ่อค้าทองแดงเริ่มงอกงาม เขาเห็นผลผลิตข้าวที่มากกว่าที่คาดไว้ และตระหนักว่า น้ำที่ไหลอย่างอิสระไม่เพียงช่วยเขา แต่ยังช่วยชาวบ้านทั้งภูมิภาค เขายกเลิกแผนสร้างเขื่อน และสัญญาว่าจะดูแลลำห้วยให้ไหลต่อไป เมื่อกลับมาที่หมู่บ้าน ชาวบ้านจัดงานบุญใหญ่เพื่อฉลองสายน้ำที่ยังคงหล่อเลี้ยงชีวิต ตาแสงกลายเป็นที่รักของทุกคนยิ่งขึ้น ส่วนเจ้าเงินตัดสินใจใช้ทองคำของเขาสร้างโรงเรียนเล็กๆในหมู่บ้าน เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้วิธีปลูกข้าว และดูแลผืนดินแบบที่ตาแสงสอน นิทานเรื่องนี้สอนว่า มิตรภาพและความรู้สามารถเปลี่ยนใจคนได้ และน้ำคือสมบัติของทุกชีวิตที่ต้องช่วยกันรักษา แต่ความสงบสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะในเงามืดของเมืองใหญ่ นายขวดและนายไข่ สองลูกน้องคนสนิทของพ่อค้าทองแดง ไม่พอใจที่เจ้านายของพวกเขายอมละทิ้งแผนเขื่อน ซึ่งเดิมทีพวกเขาหวังจะได้ส่วนแบ่งก้อนโตจากการขุดเหมืองทอง นายขวดเป็นคนเจ้าเล่ห์ชอบวางแผนร้าย ส่วนนายไข่ตัวใหญ่ใจร้อนชอบใช้กำลัง ทั้งคู่โกรธแค้นที่เห็นพ่อค้าทองแดงหันมาทำนาด้วยความสุข จึงวางแผนแก้แค้น คืนหนึ่งที่ดวงจันทร์มืดมิด นายขวดและนายไข่แอบย่องไปที่ทุ่งนาของหมู่บ้าน พวกเขานำน้ำมันและไฟมาจุดเผานาของตาแสงและชาวบ้าน เปลวไฟลุกโชนกลืนกินต้นข้าวที่กำลังออกรวงทองอร่าม ชาวบ้านตื่นตระหนกเมื่อเห็นแสงไฟจากที่นา ตาแสงรีบวิ่งไปดู แต่ก็สายเกินไป ทุ่งนาครึ่งหนึ่งกลายเป็นเถ้าถ่าน เขานั่งลงมองผืนนาที่เสียหาย น้ำตาคลอ แต่ไม่ยอมสิ้นหวัง เช้าวันต่อมาชาวบ้านรวมตัวกันที่ลานหมู่บ้าน ทุกคนโกรธแค้น และอยากตามหาคนร้าย ตาแสงยกมือขอให้ทุกคนใจเย็น ไฟเผานาได้ แต่เผาความสามัคคีของเฮาบ่ได้เด้อ ข้าสิหาทางแก้ไขและหาคนร้ายให้เจอ เจ้าเงินรู้สึกผิดที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่เต็มไปด้วยความโลภ เขาขอร้องให้ตาแสงอนุญาตให้เขาใช้ทองคำจ้างคนมาช่วยซ่อมนา แต่ตาแสงส่ายหน้า เงินซื้อเวลาได้ แต่บ่ซื้อใจได้ ขอให้เราใช้ปัญญาและพลังของหมู่บ้านก่อน ตาแสงเริ่มสืบหาคนร้าย เขาสังเกตเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ขอบนา และกลิ่นน้ำมันที่ยังติดอยู่ เขาจำได้ว่าเคยเห็นนายไข่ใส่รองเท้าขนาดใหญ่แบบนี้ ตอนไปเจรจากับพ่อค้าทองแดง ส่วนเจ้าเงินแอบไปสืบในเมือง และได้ยินนายขวดคุยโม้ในร้านเหล้าว่าจะสอนบทเรียนให้ชาวนาโง่ๆ ทั้งสองจึงมั่นใจว่านายขวดและนายไข่คือคนร้าย ตาแสงไม่ต้องการแก้แค้นด้วยความรุนแรง เขาคิดแผนอันชาญฉลาดชวนชาวบ้านจัดงานบุญใหญ่ที่หมู่บ้าน โดยเชิญพ่อค้าทองแดงและลูกน้องทุกคนมาร่วมงาน บอกว่าจะมีพิธีกล่อมข้าวเพื่อฟื้นฟูนาหลังไฟไหม้ นายขวดและนายไข่คิดว่าเป็นโอกาสดีที่จะมาดูผลงานการทำลายของตัวเอง จึงตกลงมาร่วมงาน ในงานบุญ ชาวบ้านร้องเพลงและเต้นรำตามประเพณีอีสาน ตาแสงแอบวางกับดักเล็กๆ โดยให้เด็กๆในหมู่บ้านแกล้งถามนายขวดและนายไข่ถึงเรื่องไฟไหม้นา เด็กๆถามว่า ได้ยินว่าคนร้ายทิ้งขวดน้ำมันไว้ที่ขอบนาจริงหรือเปล่าพ่อ นายขวดหน้าเสีย ส่วนนายไข่ตื่นตระหนกจนเผลอพูดว่าข้าข้าบ่รู้เรื่องขวดน้ำมันนั้น คำพูดนี้ทำให้ทุกคนหันมามอง พ่อค้าทองแดงที่มาร่วมงานด้วยเริ่มสงสัย และสอบถามจนนายขวดและนายไข่ยอมรับผิด พ่อค้าทองแดงโกรธมากที่ลูกน้องทรยศ เขาสั่งให้ทั้งสองช่วยซ่อมนาทั้งหมดที่เผาไป โดยต้องลงมือปลูกข้าวเองทุกขั้นตอนภายใต้การดูแลของตาแสง นายขวดและนายไข่ทำงานหนักจนเหงื่อโชก เริ่มเข้าใจถึงความลำบากของชาวนา ส่วนตาแสงสอนพวกเขาด้วยความเมตตา ความผิดพลาดแก้ไขได้ ถ้าเจ้ามีใจอยากเปลี่ยนแปลง หลายเดือนต่อมา นาที่ถูกไฟไหม้ก็กลับมาเขียวขจีอีกครั้ง นายขวดและนายไข่สำนึกผิด กลายเป็นคนงานที่ซื่อสัตย์ของพ่อค้าทองแดง และเริ่มรักการทำนา ส่วนพ่อค้าทองแดงตัดสินใจมอบเมล็ดข้าวพันธุ์ดีให้หมู่บ้านอื่นๆ เพื่อช่วยเหลือชาวนาทั่วอีสาน นิทานเรื่องนี้สอนว่าความผิดพลาดอาจเกิดจากความโลภ แต่ปัญญาและความเมตตาสามารถเปลี่ยนใจคนได้ และความสามัคคีคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุด หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้นาได้รับการแก้ไข หมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ทุ่งนาของตาแสงและชาวบ้าน เขียวขจีราวกับไม่เคยถูกไฟเผา นายขวดและนายไข่กลายเป็นคนงานที่ซื่อสัตย์ ช่วยพ่อค้าทองแดงดูแลนา และแบ่งปันผลผลิตให้ชุมชน ส่วนตาแสงยังคงเป็นที่รักของทุกคน ด้วยความเฉลียวฉลาดและใจกว้างของเขา แต่ในใจของเจ้าเงิน เศรษฐีที่เคยเปลี่ยนจากคนโลภมาเป็นคนใจดี เริ่มมีเมล็ดแห่งความอยากผุดขึ้นอีกครั้ง เขาเห็นที่นาของตาแสงที่ให้ผลผลิตงามทุกปี เมล็ดข้าวที่ตาแสงปลูก มีรสชาติหอมหวาน เป็นที่ต้องการของพ่อค้าทั่วอีสาน เจ้าเงินเริ่มคิดว่า หากได้ที่นานี้มาเป็นของตัวเอง เขาจะสามารถรวยยิ่งขึ้น และอาจกลายเป็นราชาแห่งข้าวในแดนอีสาน วันหนึ่ง เจ้าเงินมาหาตาแสงที่กระท่อมน้อย พร้อมถุงทองคำกองโต เขายิ้มกว้างแล้วว่า ตาแสงเอ้ย ที่นาของเจ้าเป็นสมบัติล้ำค่า ข้าขอซื้อด้วยทองคำกองนี้ เจ้าจะได้ไปใช้ชีวิตสบาย บ่ต้องลำบากไถนาอีก ตาแสงมองถุงทองคำแล้วยิ้มน้อยๆ เจ้าเงินเอ้ย ที่นานี้บ่ใช่แค่ดิน มันคือชีวิตและหัวใจของข้า ข้าบ่ขายให้ผู้ใด แม้แต่ทองคำทั้งโลก เจ้าเงินผิดหวัง แต่ความอยากครอบครองที่นาทำให้เขาคิดแผนใหม่ เขาไปหาพ่อค้าทองแดง ซึ่งตอนนี้กลายเป็นมิตรกับหมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ พ่อค้าทองแดงเตือนว่า เจ้าเงิน อย่าปล่อยให้ความโลภครอบงำอีกเลย ที่นาของตาแสงคือสัญลักษณ์ของความขยัน เจ้าจะได้ประโยชน์อะไรจากการแย่งชิง แต่เจ้าเงินไม่ฟัง เขาตัดสินใจใช้เล่ห์เหลี่ยม โดยแอบไปขอให้ขุนนางเมืองออกกฎให้ ตาแสงต้องจ่ายภาษีที่นาแพงลิบลิ่ว หวังว่าตาแสงจะทนไม่ไหวและยอมขายที่นาให้เขา เมื่อข่าวภาษีใหม่มาถึง ชาวบ้านพากันกังวล ตาแสงไม่มีเงินมากพอจ่ายภาษีราคาสูงขนาดนั้น เขานั่งครุ่นคิดที่ขอบนา มองต้นข้าวที่กำลังเติบโตด้วยใจหนักอึ้ง แต่แทนที่จะยอมแพ้ ตาแสงเรียกประชุมชาวบ้านทุกคน เขาว่า ภาษีนี้บ่เป็นธรรม แต่เราจะสู้ด้วยปัญญาและความสามัคคี ข้าสิไปเจรจากับขุนนางเมือง และเราจะแสดงให้เห็นว่าที่นานี้มีค่าต่อทุกคนในอีสาน ตาแสงชวนเจ้าเงินไปด้วย โดยบอกว่า ถ้าเจ้าอยากได้ที่นาของข้า จงไปดูด้วยตาตัวเอง ว่ามันมีความหมายต่อชาวบ้านแค่ไหน เจ้าเงินยอมไปด้วยความอยากรู้ ส่วนตาแสงพาชาวบ้านและพ่อค้าทองแดงเดินทางไปเมืองเพื่อยื่นคำร้องต่อขุนนาง เมื่อถึงศาลาว่าการ ขุนนางเมืองฟังคำร้องของตาแสงด้วยสีหน้าเฉยเมย เขาว่า ถ้าเจ้าไม่มีเงินจ่ายภาษี ที่นาจะต้องยึดไป ตาแสงไม่ยอมถอย เขาขอโอกาสพิสูจน์ โดยเสนอให้จัดงานแสดงผลผลิตจากที่นาของเขาและชาวบ้าน เพื่อให้ขุนนางและชาวเมืองเห็นว่าที่นานี้ไม่ใช่แค่ดิน แต่เป็นแหล่งอาหารที่หล่อเลี้ยงผู้คน ในงานแสดง ชาวบ้านนำข้าวหอมจากที่นาของตาแสง มาปรุงเป็นอาหารหลากหลาย ทั้งข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวต้มมัด และข้าวหลาม เด็กๆร้องเพลงกล่องข้าวโบราณ ส่วนตาแสงเล่าเรื่องราวของที่นาที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านไฟไหม้ และผ่านความท้าทายมากมาย ชาวเมืองที่มาร่วมงานต่างซาบซึ้ง และขุนนางเมืองเองก็เริ่มเห็นคุณค่าของที่นา เจ้าเงินที่ยืนดูอยู่ข้างๆรู้สึกใจสั่น เขาเห็นสายตาของชาวบ้านที่เต็มไปด้วยความรักต่อผืนดิน และเห็นรอยยิ้มของเด็กๆที่วิ่งเล่นในงาน ความโลภในใจของเขาค่อยๆจางลง เขาเดินไปหาตาแสงแล้วสารภาพ ตาแสง ข้าผิดไป ข้าคิดว่าทองคำซื้อได้ทุกอย่าง แต่ข้าเห็นแล้วว่าที่นานี้คือหัวใจของหมู่บ้าน ข้าขอยกเลิกแผนซื้อที่นา และจะช่วยเจ้าแก้ปัญหาภาษี เจ้าเงินใช้ทองคำของเขาไปเจรจากับขุนนางเมือง ขอให้ลดภาษีลง โดยสัญญาว่าจะช่วยพัฒนาตลาดข้าวในเมืองให้เจริญยิ่งขึ้น ขุนนางเมืองเห็นประโยชน์ระยะยาว จึงยอมลดภาษีให้อยู่ในระดับที่ชาวบ้านจ่ายไหว ที่นาของตาแสงรอดพ้นจากการยึด และเจ้าเงินก็ได้เรียนรู้ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการได้เห็นรอยยิ้มและความสุขของผู้อื่น หมู่บ้านจัดงานบุญขอบคุณสายน้ำและผืนดินอีกครั้ง ตาแสงยิ้มกว้างขณะมองทุ่งนาที่เขารัก ส่วนเจ้าเงินเริ่มลงมือปลูกข้าวเคียงข้างชาวบ้าน โดยไม่หวังผลกำไรอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนว่าความโลภอาจทำให้หลงทาง แต่ความรักต่อชุมชนและปัญญาจะนำพากลับสู่หนทางที่ถูกต้อง